ทานในบุคคลต่างๆ ทานคืออะไร และเป็นไปในผู้รับต่างๆ อย่างไร จากการสนทนาทัตทัลลวิมานสูตรที่มสพ. 16 มกราคม 2564
ท่านอาจารย์ครับถ้ากล่าวถึงความเป็นธรรมะแล้วเนี่ยก็คือนามธรรมที่เป็นฝ่ายดีงามที่เกิดขึ้นที่จะเป็นไปในการให้นะครับแต่ว่าการให้ที่ปรารภผู้ให้ที่แตกต่างกันนะครับจะเป็นเหตุให้เกิดความประณีตของกุศลแตกต่างกันอย่างไรครับ
โดยมากทุกคนจะให้ทานสัตว์ใช่ไหมคะน่ารักหรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากประการต่างๆเป็นการสละให้ไม่มีใครบังคับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทานก็คือสภาพของจิตที่กรุณาผู้ที่ตกทุกข์หรือว่าแล้วแต่บุคคลนั้นที่เราให้กำลังเป็นอย่างไรถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยตกทุกข์ได้ยากก็เป็นแบบหนึ่งนะคะแต่ถ้าผู้นั้นไม่ใช่ภาวะที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากก็มีการให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการให้เนี่ยค่ะก็เกิดจากจิตที่หลากหลายมากแต่ทานะจริงๆเนี่ยเป็นธรรมะฝ่ายดีเพราะสามารถที่จะสละ คำว่าสละนี่ไม่ง่าย ไม่ว่าจะสละอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่ก็ยังเกิดได้ที่จะให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต้องไม่ลืมนะคะให้ไม่ใช่รับให้คือให้ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้รับให้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้ทำไม แต่เมื่อสิ่งนั้นเป็นประโยชน์จึงสมควรที่จะให้ ด้วยเหตุนี้ต้องรู้สภาพของจิตว่าขณะนั้นนะคะเป็นจิตซึ่งไม่ได้เห็นแก่ตัวสามารถที่จะเห็นแก่คนอื่นนะคะสละให้เขาได้แล้วแต่ว่าขณะนั้นเป็นจิตที่จะเมตตามีความเป็นมิตรนะคะต้องการให้เขามีความสุข ก็ให้สิ่งต่างๆซึ่งจะทำให้เขามีความสุขสบายถ้าเขาตกทุกข์ได้ยากลำบากเดือดร้อนก็ให้เขาพ้นจากทุกข์ด้วยความกรุณาเพราะฉะนั้นขณะนั้นจึงเป็นทาน ไม่ใช่ว่าอยากได้บุญก็ทำทานเพื่อได้บุญการอยากได้บุญเป็นทานหรือเปล่าเป็นการสละหรือเปล่าหรือเป็นการหวังได้
การหวังครับ
นี่ก็ต่างกันนะคะต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดมากค่ะการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยความต้องการกับการที่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยการสละเพื่อประโยชน์ของคนอื่นเนี่ยต่างกันมากและผู้ให้ก็สำคัญด้วยใช่ไหมคะมีตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานที่เป็นผู้รับแล้วก็มีทั้งบุคคลซึ่ง ยากจนหรือว่ามีความต้องการขณะนั้นจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะไม่ใช่ยากจนแต่กำลังต้องการสิ่งนั้นเราก็ให้เขาได้เหมือนกันเพื่อประโยชน์สุขแก่คนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทานที่ให้กับสัตว์เดรัจฉานซึ่งมีชีวิตไม่นานเลยค่ะ บางตัวก็แค่วันสองวันก็ตายแล้วแต่บางคนก็สละเลือดให้ยุงก็แล้วแต่จะคิดขณะนั้นแต่ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าต้องการได้บุญ เป็นเรื่องที่ละเอียดมากด้วยเหตุนี้นะคะก็ต้องรู้ว่าเป็นผู้ที่ตรง จึงสามารถที่จะรู้ความจริงได้แต่ถ้าไม่ตรงแม้ความจริงอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ก็รู้ไม่ได้เพราะไม่ตรง ด้วยเหตุนี้นะคะทานเป็นกุศลจิตเป็นสภาพที่ดีงามและก็ผู้รับก็มีตามฐานะของผู้รับเพราะฉะนั้นจิตใจของผู้ให้จะได้ผลมากน้อยประการใดอยู่ที่จิตของผู้ให้ด้วย และประโยชน์ที่จะเกิดกับผู้รับก็ต้องแล้วแต่ว่าสิ่งที่ได้รับไปนั้นเป็นประโยชน์กับใครแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะเป็นดูเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็น่าคิดค่ะและจะคิดได้อีกเยอะมาก